ก็อย่างที่พวกมึงเห็นเลย นี่ไม่ใช่ One Block นี่หว่านี่มันอะไรอ่ะคือ One Block ตอนนี้พวกกูยังหาโอกาสรวมตัวกันแบบสมบูรณ์ไม่ได้ ก็เลยมาถ่ายนี่รอไปก่อนแล้วกันนะ mod นี้มีชื่อว่า The Boiled One มันเป็น mod ที่กำลัง popular มากที่สุดในช่วงนี้เลยเว้ย และใช่วันนี้กูไม่ได้มาคนเดียว โดยรวมทั้งหมด 4 คน ไอ้4คนนั้นหายเกลี้ยง ปล่อยให้กูอยู่คนเดียวอีกแล้ว กูไม่ได้มาแบบตัวเปล่า กูมีปืน ลูกซองและ Desert Eagle ทองคำลูกรักของกูเอง และใช่ ตอนนี้ช่องกูครบ300,000ผู้ติดตามแล้วเรียบร้อยก็อย่างที่กูสัญญาไว้ว่ากูจะเปิด Q&A ในคลิปนี้เลย เดี๋ยวกูจะเปิดช่องคอมเมนต์ไว้แล้วให้ไปคอมเมนต์ตรงนั้นแทนนะ ใครคอมเมนต์นอกเหนือจากนั้นกูจะไม่ตอบ เหมือนกูเห็นไอ้2ตัวนั้นอยู่ตรงนั้นแล้ว อย่างชัดเจนด้วย ไม่ตัดไม้อย่ามองมาไม่สนใจกูด้วยซ้ำผู้เล่นคนที่4โผล่ขึ้นมา เฮ้ยนี่มันใครวะ นี่มันไม่ใช่ไอ้ลูกเดแมทโง่ใครมา คนนี้มีชื่อว่ากาเลม หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากาลำแต่คนส่วนใหญ่จะชอบเรียกพี่แกว่าเบอร์เกอร์สุดหอมหวานถ้าใครเคยดูในช่องกูอ่ะพี่แกเคยโผล่มาใน Roblox The Mimic ตอนที่ 3 แล้วเว้ยซึ่งมันก็ปีที่แล้วอะนะ และอย่างที่เห็นคือพวกเราไม่ได้มาปกติ
หอ
เรามาในโหมด hardcore ซึ่งถ้าใคร down เราก็ยังสามารถชุบได้เว้ย ที่กูเอามาไม่ใช่อะไรนะ คือมันมีเหตุการณ์ที่ผิดพลาดก่อนหน้านี้และทำให้พวกกูจบคลิปไวมาก ปืนที่มึงใช้คืออะไรกันเนี่ยแมทลองหยิบขึ้นมา
จบโคตรเร็ว
กูใช้ก๊อก16
อันนี้คือปืนของก๊อก16นะดูไว้ ต่อมาคือของไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ท
ลูก357 ร้านเฮียฮงหลังดีโอสยาม
ไหนหยิบ อย่าดีเห็นชัดเจนเลยนะ แล้วของพี่ล่ะ
พี่ใช้
แม่งเอ้ยปอปืนของพี่เกมคนหน่อมแนมเลยคนอื่นแม่งหยิบขึ้นมาเป็นคิดเป็น Desert ของพี่เกมหยิบขึ้นมาปืนก๊อก
ไม่แล้วมึงว่าตอนนี้พวกน้องๆมันรู้ไหมว่าไอ้รูปที่กูวาดอ่ะคือกูเป็นคนวาดนะเว้ย
ไม่รู้หรอก
กูกลัวน้องมันรู้มากเลยอยู่ดีๆกูด่ามึงไงโง่ไงโง่ไม่ใช่อะไรถ้าน้องเขาไม่รู้ว่าเออพี่เอง
เฮีย
พวกมึงหายไปไหนกันอีกแล้วเนี่ยโอ้ชิต
เราต้องบอกประชากรว่าเราอยู่ไหนเอาเป็นที่ที่มันเห็นชัดๆแล้วกันนะ
ออกไม่ได้
เทพีเสรีภาพ
โอเคงั้นเจอกันที่นั่นหอยเฟล
ฮะ
เออฮะเฮีย
คนละประเทศเลยไอ้ที่ไอ้อย่างหอไอเฟลแม่งอยู่ซาอุดิอาระเบียนู่น
เดี๋ยวกูไม่อยากให้คลิปนี้มันมีสาระไปมากกว่านี้
กูเห็น
ไม่สัตว์มันไม่ได้อยู่ซาอุดิไอเวท
เอาใช่เหรอวะ
มันอยู่ปารีสไอ้เหี้ยฝรั่งเศส
เอาแล้วซาดิอาระเบียมันคือใครวะ
ก็พูดมั่วไปแล้วแหละไอสัตว์มันมีมีมไงที่คนแม่งถ่ายเสาไฟฟ้าแรงสูงอะแล้วบอกว่า
อ๋อ
I love Paris
ตอนนี้เราแยกกันไปทั้งหมด4ทิศนะกูอยู่
แต่กู
ไม่ใช่สี่ทิศสองต่างหาก
ตอนนี้เราแยกกันไป3ทิศเพราะกูไม่ได้อยู่กับพี่เกม
มีสองครับไหมเอะ
พี่เกมเราต้องรีบรวมตัวพี่
อะ
คือเหี้ย
พี่เกมเราต้องรีบรวมตัวนะพี่
โอ้ได้เลยได้เลย
เพราะว่าถ้ามีคนกลายเป็นปุ๋ย
พี่
เกมเราต้องเรียกมันตัวมันจะมันที่
เราจะชุบไม่ทัน ถึงพวกมึงจะมองว่านี่เป็นอะไรที่อ่อนแอกันมากเลยนะก็แค่ hardcore ก็แค่ขยันเอาตัวรอดกันมันจะยากอะไรวะมึงก็น่าจะรู้ว่าพวกกูคือใครคือใครเหรอไม่บอกไอ้เหี้ยถามแม่มึงดูว่ามันเริ่มใกล้มืดแล้วนะเราต้องมีที่อยู่แล้วนะเว้ยมาเจอกันตรงที่เดิมได้ไหมเฮ้ย
บ่อย
แกะ
อันนั้นกูเองอ่ะเว้ยโบ๊ทกูเจอแอปเปิลที่มึงทำร่วงไว้
อย่าไปเก็บกินนะเว้ยมึงจำไม่ได้เหรอตำนาน
เดี๋ยวตกจากสวรรค์
เฮ้ยแกะดำ
กูอยู่นี่
กูอยู่หนี
โฮโยไหนโฮโยไหน
ผมเห็นแล้ว ผมเห็นฆาตกร ไล่ฆ่าแกะแล้วพี่แม่งยิงแกะดำทิ้งแล้ว
เออพี่ก็เห็นด้วย
อะไรกูไม่ได้ยิงโอ้ใช่เลย
ไม่มีข้าวกินอะ
มีระเบิด
โอ๊ย
มีระเบิดปัง
กูจำได้เหมือนต้องเดินไปทางไหนเนี่ยแหละเราจะมีที่อยู่อาศัยกันอย่าง easy โอ้ได้ไงเห็นนั้นเปล่า
ปราสาทแม่ง about to say กูว่าไงหรอปะ
อะไรวะ
พูดดูฮิ
เดี๋ยวนะพี่
โอ๊ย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 ไอ้เหี้ยมีเจ้าของที่ด้วยว่ะ
เดี๋ยว ยิงว่าอย่าเอาหน้าไม้มาแลกกับปืนไอ้สัตว์
เพิ่งมาเขาคุยกันแบบเฮ้ยนั่นมันอาวุธอะไรกันไม่เคยเห็นในยุคนี้มาก่อนเวทมนต์แปลกประหลาด
ผมจะ
แต่ก็ตามเราจะปล้นของที่นี่ไปให้หมดเลยเว้ยอย่าเหลือแม้แต่ชิ้นเดียว
ได้เลย
ไปนอนออกมา
เดี๋ยวให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว
เฮ้ย มีเอ้ยโบอสดูอะไรนี่ดิดูพวกอาวุธของยุคนี้ดิวะกระจอกเลย
ล้าหลังชิบหาย
นายบอกกูมาว่าอย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นน้องชายโอ้ย
นายบอกมา
แมท เอาของแมทไม่ใช่ปวก
เดี๋ยว what the อะไรวะเมื่อกี
ทำไมกู้เห็นมีอะไรเรืองแสงอยู่ข้างล่าง
ใครมันเปิดจุดวะ ฮอร์เขาต้องการที่จะมาสัมภาไมตรีกับเรา
โอ้
ถ้าไปเป็นสาวริเจอร์ก็สวัสดีครับป้างเรียบร้อยเฮยคอนยิงละ
ไม่รู้ข้างบนมีกล่องผมเอาหมด
ก็ผิวดำไหมบท
เฮ้ย
นายสั่งมาให้ถอนหรือ
Hey yo that's racist
นายบอก
เดี๋ยวไอ้แมทไอ้สัตว์มึงหมายความว่าไงเนี่ยเชี่ยหยุดคุณได้แล้วเฮ้ย ไหน The Boiled One วะ โอเคกูทักปุ๊บไม่งอกมาปั๊บ
เฮ้ยนี่ไง
กูปักไปแล้ว
ไหนวะ เฮ้ย ระวังไว้นะเว้ย
มึงลงมัดรถไฟมึงลงมัดรถไฟด้วยเหรอวะ
โอ้แน่นอนเอเทนอ่ะเฮ้ยเราเจอเป้าหมายแล้วเห็นนั่นหรือไม่มึงกล้าดียังไงมาเผชิญหน้ากับพวกกูวะเฮ้ยมันจะเข้าจู่โจมเราแล้วมันเข้ามาแล้วเตรียมตัว
ไม่ข้างล่างกูวางประตูไว้
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ทำไมกูเห็นมีพูดอะไอตัวสีฟ้าๆนั้นมันตัวที่วิลเลจเจอร์เสกไม่ใช่เหรอ
ไม่อันนั้นคือพูดคนดี
พี่เกมเป็นคนปล่อย
แล้วพูดนี่มีเพศไหมเพศหญิงหรือเพศชาย
อะ เกย์
โอ้ย
เฮลนะมึงว่าไงนะ
ไอ้โบ๊ท
เอ้ยอยาก
ไม่เอาใจเย็นใจเย็น
ไอ้บอสมึงลองมาดูพูดมันอีกทีดิมึงเห็นใช่ไหมไอ้บอส
ไหนวะ ไม่เห็น
อ๋อกูยิงไปแล้วนะ
ไม่แปลกใจเลยสีดำใช่ไหม
เปล่าเกย์
เออ
อะ
เฮ้ยนั่นแกะดำหรือไม่ไอ้แบทมึงอยู่กับเผ่าพันธุ์มึงมาตั้งนานนั่นสิ่งนั้นคืออะไร
โอ้
ไอ้นั่นไม่ใช่เผ่าเดียวกับกู
เพียงแค่หนึ่งเม็ดกูก็สามารถส่งมันไปที่ที่ดีกว่าได้แล้วเว้ย
จริงว่ะมึงเห็นไหมนะมันไปแล้วนะแต่เผ่าพันธุ์ไอ้แบทเยอะมากนะดูดิแกะขาวเต็มไปหมดเลยเราควรจะลงไปล่าแล้วค้าเตียงแล้วจะได้ช้าเราจะเดินทางกันต่อซึ่งการลงไปทีเดียวหมดน่าจะเป็นความคิดที่ส้นตีนมากลงไปทีละ2คนก็พอเดี๋ยวกูไปกับพี่เกมไปพี่ถือปืนให้ผม
โอเคลงไปแล้วงั้นเราอยู่ข้างบนนะเราอยู่ข้างบน
คอยมองด้วยว่ามันอยู่ตรงไหน เออไอ้แมท
โอเคเราอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างบนนะเรา
ได้เราอยู่ข้างบน
What the fuck
อยู่ข้างบน
เราเห็นเป้าหมายแล้วมันอยู่ตรงนั้นเอาเลยเอาเลย เอามาเลยล่อมาเลย ไอ้เหี้ยมึงเจ๋งเหรอมึงคิดว่ามึงเป็น Boiled One แล้วมึงเปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอทำไมมันไม่ทำอะไรเราเลยวะ โอ้ยไอ้เหี้ยเป็นซอมบี้ไอ้เหี้ย
สเปซแดกแล้ว
เฮ้ยข้างหน้ามีบริวารข้างหน้ามีบริวาร
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ยกลับเข้าฐานกูกลับเข้าฐาน
อุ้ย หลายตัวหลายตัวหลายตัวโอ้ยโอ้ย
หลายตัวหลายตัว
เฮ้ยมันมา
พี่เกมเข้ามาพี่เกมู
เปิดประตูเปิดประต
ごめん、天ない。
เอาไอ้แมท
ทำไมคนเข้าบ้านคนสุดท้ายเขาถึงไม่โดนแล้วผมเป็นคนโดน
ไอ้เหี้ยธนูปักตูดกูมึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
ไอ้แต่ดูปักตูดเลยพวก
ไม่จริงๆมันไม่ได้ปักตูดกูเว้ยพอมันกำลังจะแทงอ่ะกูแบบเอาตูดหนีบลูกธนูไว้
มันไม่ได้เกิดแค่ตัวเดียวเหรอวะ
เฮีย
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะมึงโดนเต็มนัดเลยนะยังไงเราก็ต้องไปเอาขนแกะให้ได้พี่ Let's do it
ไอ้ผู้เล่นวาโลแรนต์
แลกไอรอน
มีอีกตัวนึงว่ะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยแมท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 
ถือว่าเหตุการณ์เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเว้ยเมื่อกี้เป็นแค่ภาพลวงตา
โดน jump scare เฉย
หลับตาไว้ข้างหนึ่งหลับตาให้ข้างหนึ่งอาหารหมดแล้ว
เราไม่เหลืออาหารเราต้องเผาอาหารเดี๋ยวนี้
ไอ้แมทขอโทษนะเว้ย
อืม
มันจะเป็นจริงๆอ่ะ
เออเฮียทำไมทุกคนทุกครั้งที่มันต้องหาคนโกงคนแกะต้องใช้กูเป็นตัวแทนตัวตายตลอดเลยวะ
ถึงกูจะเป็นเอลฟ์อ่ะแต่กูก็ชอบกินเนื้อว่ะ
ไอ้เหี้ยถึงกูจะเป็นมนุษย์อ่ะ กูก็เป็นมนุษย์ไงโอ้ย
โคตรสวยอะผมเจอแกะ
ไม่ส่องกระจกเหรอ
ไอ้แต่สองคนนั้นเขาลงเหมืองกันไปแล้วอะ
มันหายไปไหนวะเนี่ย
ใต้ตีนกูเฮ้ยแก ไอ้เหี้ยถ้าเจอข้างในนี้ไม่น่ารอดนะพี่
มันไม่น่าจะเกิดในถ้ำได้หรอนะ
แต่มันมืดนะ
โอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
หมายถึงว่าในถ้ามันมืดอะกูไม่ได้เลสิต
จะบอกนะว่าไอ้เหี้ยคนที่เขาเลสิตเขาเกลียดแม้กระทั่งความมืด
โอ้ใช่แล้วไอ้เหี้ยถ้าตกกลางคืนเมื่อ
ใช่ไง
จริงไหมเนี่ย
ไหร่เขาแทบช็อกตายเลยสัตว์แต่กูจำได้ว่ากูควรจะเลิกเล่นมุกกันนี้นี่วะ ทุกคนจำไว้นะทุกครั้งที่พวกกูพูดกันมันเป็นแค่มุกนะไอ้สัตว์แค่มุกเราไม่ได้มีเจตนาร้าย
จริงจริง กู หมายถึงกูเล่นเล่นมุกจริงจริง
โอ้คนดูเขาไม่รู้หรอกไอ้เหี้ย
จริงๆแล้ว
เออจริงคนดูเขาไม่รู้หรอก คนดูแม่งโง่
เรียบร้อยไอ้เหี้ยกูดูคลิปตัวเองกูโง่ณบัดนี้ข้าคือความชิบหายเป็นผู้ทำลายบรรพกาล
ณบัดนี้ข้าโง่
ไอ้เหี้ยกูอยากทำอาหารแล้วอะทำอะไรสักอย่างดิพี่
แล้วจะปักหลักอยู่แถวนี้เลยไหมหรือว่าจะไปหาที่ใหม่
ไม่เอาอะกูไม่ชอบไบโอมอากาเชียไบโอมมัน
ไอ้แมทหลง ไอ้แม
คือ
เหลืองอะ
ทหลง
เหมือนฟันมึงเลย
โอ้ ไอ้เหี้ย
โทษที
กูนึกว่าจะเล่นมุกแม่งเหลืองเหมือนคนจีนเลย
ไอ้เหี้ยทางไหนก็เหี้ยเหมือนกันทั้งคู่
มึงเจอบ้านยังเนี่ย
ถ้าหายังไม่เจอกูจะถ้าหายังไม่เจอกูจะยิงปืนหนึ่งนัดแต่ไม่ได้ยิงขึ้นฟ้า
ยัง
กูจะส่งมึงกลับบ้าน
มึงยิงกู1 เม็ดกูยิงมึงล้มแล้วกูซ้ำต่อเลยได้ปะ
ไม่
ก็มึงคิดว่ามึงจะมีชีวิตรอดป่ะล่ะถ้าโดนหนึ่งเม็ดนี้ไป
ก็แล้วแต่มึงอะถ้ามึงจะทำร้ายเพื่อนอะก็เอาเลยเพื่อน
อ้าวไอ้สัตว์เมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลยไอ้เหี้ย
มึงอย่ามาทำให้รู้สึกผิด
กูก็พูดไปงั้นแหละ กูก็แค่
มึงอย่าทำให้กูรู้สึกผิด
กูไม่สู้คน
ไม่ต้องห่วงเว้ยบอสแล้วไม่ว่าเราจะบูลลี่มันขนาดไหนอ่ะคนดูก็พร้อมที่จะปกป้องมันมากกว่าพวกกูอยู่ละมึงเอาขน
เออ
เฮ้ย
มึงมา
พี่เกมเราจะกลับขึ้นไปยังไง
ไม่
มีวิธี
ไม่มีวัน
อด เอาล่ะได้เวลาย้ายละไปกันเลยการอยู่ในถ้ำนานเกินไปทำให้เราสูญเสียสุขภาพจิต
จะมืดละ
What the fuck
เอ้ยพี่
เดี๋ยวจะมาต้องไปวิ่งหายมาต่ออีกไอ้เหี้ยแม่งย้ายไปอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้กูจำได้มันมาทางนี้เว้ยไอ้แม่
อะไร
หยุดไปที่อื่นสักที
ไอ้เหี้ยเอ้ยชาค
กูขี่ม้าอยู่
มึงหมายความว่าไงว่าขี่ม้าวะ
อนวิ่งตรงพี่เกมวิ่งลงต่อหน้าต่อตากูเลย
แต่มันมืดแล้วนะ
เร็วเข้า
เรายังไม่ได้ไปถึงไหนเลยอะ
ไอ้เอ้ยสายเลือด
เรายังไม่ออกจากเขตที่เดิมเลยไอ้เชี่ยตอนเนี้ยไม่มีทาง
กูไม่ได้นอนมา15 ปีแล้วนะ
อ้าวไอ้บอยอายุ15 ปี
มึงก็อายุใกล้ๆกับกูกันไม่ใช่เหรอมึงเท่าไหร่กันเนี่ย
กู14
กู16
พี่17
เอ้ยเอ้ยเสาเฮี้ยนั่นเฮี้ยอะไรอะลางร้ายวะเนี่ย
ไอ้สัตว์มันผิดปกติตั้งแต่มีหินแล้วไอ้
ลางร้าย
กูเจอไอ้นุก
ไหนวะ ไอ้ลูกเต็มไปหมดเลย
เหี้ย
โอ้
เอว
เดี๋ยว
รีบฆ่ามันก่อนเลย
อ๊อด
เอ้ยอะ
กูไม่คิดว่ามันจะตายง่ายขนาดนั้นนะเดินไป
มองดอกไม้มึงมองดอกไม้มึงมองดอกไม้เดี๋ยวนี้
มึงบอลดอกไม้มึงบอลดอกไม้
มองดอกไม้
บอลดอกไม้ไว้บอลดอกไม้ไว้
มองดอกไม้ไว้มองดอกไม้มองดอกไม้ โอ้ดินปืนนี่มันของที่พบได้ในกระเป๋าเด็กอาหรับ
เฮ้ยไอ้ดำ
เอ้ย
ถ้ากูใช้คำว่าผัวนี่เพื่อเด็กมันจะไอ้นี่ปะเนี่ยเด็กมันจะคิดผิดปะเนี่ยคนส่วนใหญ่ชอบวาด
เอาไป
fan art กูกับมันไม่เป็นไรหรอก
กูไม่มี fan art ด้วยซ้ำอะ
มันไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นนะเว้ยมึงมีอายุเป็นพันปีไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็มี
ช่างมันเถอะครับ อย่าคิดมาก
fan art ได้สักวันนั่นแหละ
เอ้ย ทำไมมันไม่อันนั้นสักทีอะเออ
ใจเย็นดีวะ
โอ้
ไม่ใช่อะไรกูกำลังจะพูดว่าถ้าไม่ยอมนอนกันสักทีอะเดี๋ยวถ้ามันโผล่มาหมดราวเลยนะเมื่อกี้นี้สี่คนอะ
กูนึกว่ามึงจะบอกว่าถ้าไม่ยอมนอนกันสักทีเดี๋ยวกูจะทำให้หลับสบายเอง
โอ้โหสามตัว
<laughs> ไอ้เหี้ยโอ้
This is Elon Musk
โอ้
อะไรวะน่ะ
jungle เหรอ biome jungle
ไม่มึงดูนู่นดิ
ดูไหน
อ่ะ
น่ะ
ตกวักโอเคขึ้นไปข้างบนกันเลย
ขึ้นยังไงอ่ะ
อย่างน้อยเราก็ต้องมีถังน้ำครับถังน้ำดิแมท
กูมีเหล็กมากเลย
ครับถังน้ำหน่อยพี่เอ็ม
พี่มีเหล็กมากเลย
แม่งเอ้ย
กูมีเหล็กมากเลย
ยังไม่ได้ถาม
อ่าโอเค
ไอ้โบ๊ทครับถังน้ำไอ้โบ๊ท
กูไม่มีเหล็กไอ้นี่มันต้นไผ่ทำเป็นอันนั้นได้ไหมนั่งร้านอ่ะ
ไปดีกว่า จะขึ้นไปได้จริงๆเหรอวะ เออว่ะนั่งร้านมีใยแมงมุมไหมวะ
ไม่มี
ไม่มี พอ
เม
เฮ้ยแต่เรามีอีกวิธีหนึ่ง
เอาละ
ถ้ากูใส่เอฟเฟกต์นี้ทั้งคลิปอะไม่รอด
โคตรน่ารำคาญ
เอาล่ะเราจะไปกันเดี๋ยวนี้นี่แหละทุกคนขึ้นทุกคนขึ้น
ไม่ตักน้ำขึ้นมาเหรอ
กูไม่มีเหล็ก
ไม่มีเหล็กเฮ้ย
เฮ้ย
หูหรือ
ไม่ได้โบสไอ้สัตว์
ไม่อยากพูดคำนั้นเลยมันอยู่ใต้สะดือเกินไปเดี๋ยวงัดกลับขึ้นมาไม่ไหว
ปล่อยน้ำลงมาแมท
เอ้ยโบ
โอเค
พี่คิดดูโถใช่ไหม ปล่อยน้ำแบบมันมีสองความหมายอะวางน้ำกับ
เฮ้ยไอ้สัตว์อย่าเล่นมุกเสี่ยงได้ไหม
ไอ้นะ ใครมี sugar cane บ้างอะพี่เกมมี
โอ้ยพี่หิว
sugar cane ไหม
พี่ไม่มี
แต่ของก็ไม่มีหรอ
มี
ขอหน่อย
เอาไปทำอะไรวะ
น้ำตาล
แล้วกูชักเครื่องเทศโอเคถึงแล้วขึ้นไปขึ้นไปโอ้บ้านหมากูหอน
เครื่องเทศ
หมาบ้านมึงหอน
มาบ้านกูหอน
เมื่อกี้นี้อีโมจิเนิร์ดเลยเฮียไม่ใช่บ้านหมากูหอนแล้วครับต้องเป็นหมาบ้านกูหอนแล้วครับ
เฮ้ยเงียบปากไอ้เหยิน
เฮ้ย
เฮ้ย
แรงโพด
ไม่ขึ้นมาเหรอ
เฮ้ย
สองคนนั้นอะ
น้ำเสียงโคตรอ่อยอะไอ้เชี่ย
นะ
เราขึ้นมาอยู่อะไรข้างบนนี้วะ
นั่นดิ
ก็แค่ขึ้นมาดูเฉยๆเดี๋ยวก็ลงละ
ปลอดภัยไง
ไป
เราจะนอนกันที่นี่
นอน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 
โอ๊ย
X Force
เอ้ย
โอ้ย เย้แค่
X-Force
เอ็ก
สักพักที่
อุ้ย
วอร์
พี่เห็น
เหี้ย ไอ้เหี้ยข้างล่างไม่มีสองตัวเลยข้างล่างไม่มีสองตัวเลย
ที่
ไหนแม่
เหี้ยชิบหายไปแล้วน้อง
เฮลดา ออกไปด้วย
สุดหมดก็สุดหมด
ตายหนึ่งออกไปหาจากกูลูกซองกูไปยิงกระเด็นได้ไม่ต้องห่วงโอเค
ปืนกูน่าจะแบกอยู่ตอนนี้กระสุนมันจะใกล้หมดแล้วนะเว้ย
กระสุนกูเยอะกระสุนกูเยอะ
กระสุนลูกซองมันใช้ทีละ2
มาก
นัดอะแล้วกูเหลือเลยลำเพยตั้ง34 นัดกูหาอะไรวะยิงได้อีกตั้ง
โอ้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 พี่โอ้
ยิงได้ตั้งอีก 20 รอบไอ้แบทหยุดทำเสียงแปลกๆไอ้สัตว์กูแหลก
โอ้ โอ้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 
โอ้ย
ๆโอ้บ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
บบ บบ
หมูหา เฮ้ยไอ้เหี้ย ได้เวลาอุ้มไปแล้ว
ๆเอ้ยตัวสีขาว
กูจะตั้งชื่อมึงว่าหมูอา
โอ้ยมันโดดขึ้นโอ้ยมันโดดขึ้นไอ้นี่
พี่อุ้มผมทำไมที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยโอ้ทะเล
มึงหมดประโยชน์ละ เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยมึงให้กบขึ้นไปด้วยกูนั่งไม่ได้
อุ้ยเฮียมันตุ้มเตี้ยมจังอ่ะหมูฮ่าดูมันเดินดี
เฮ้ยกูยกเรือทิ้งเฮ้ยโอ้มุมกล้อง first person กูไม่เห็นเหี้ยเลยเต่าแม่งหา
จุดประสงค์คือทุกคนมีรองเท้าเพชรอะ Adidas Minecraft Air Diamond อะทุกคนต้องมีรองเท้าเพชรกันทุกคนโอเคไหมนั่นแหละคือจุดประสงค์ของคลิปเราต้องมีเพชรทั้งหมด16ก้อน
โอเคภารกิจในคลิปนี้คือการล่าเพชร16 ก้อน
Hey bro look at my shoe one two เฮ้ยเป็นไปไม่ได้นะมัน Nike Air Diamond ไม่ใช่หรือไงอ่ะมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอจริงไอ้เหี้ยก็มันทำจากเพชรไอ้เหี้ย
เอ้ามัวห้ามึงหายไปไหนอะ
นายมัวหากูอะ
มัวห้ากระเต่ากูหายเราจะวิ่งบนต้นไม้มันเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุด
เออ
เคยยังไง
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยพี่จ้า
เฮ้ยกูเห็นละข้างหน้ามึงชะคอน
ตายซะไอสัตว์
เฮ้ยหลังจากคน
เดี๋ยวนะไอ้สัตว์ชาคอนมึงมีปืนสองกระบอกเหรอ จบละจบละ
อ้าว
ที่ผ่านมากูมีปืนกระบอกเดียวกันไม่ใช่อะไรถ้ากูรู้ว่ามึงมีปืนสองกระบอกกูจะได้แบบกูก็เอากระบอกเดียวเหมือนเดิมแหละแต่กูอยากได้กระสุนเพิ่มที่ผ่านมากูไม่กล้ายิงเลยเฮียเพราะกระสุนกูน้อยมาก
กระสุนเหลือ21 นัด
21 นัดก็คือลูกซองและ
How to sleep
Desert อะ
26 เตียงกูบักหายไปเลย
นะ
นอนไม่ได้ตายไปเนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้ปะวะ
ถ้าอยากรู้ก็
ถ้าอยากรู้แล้วก็
ไม่มีขนแกะทำเตียง
เหมือนพี่อยู่ในหมู่บ้านโอ้โหเฮ้เลย
ที่หมายถึงโฮฮะหรือเปล่า
โอ้
เออใช่ใช่
โหเฮ้
เฮ้ยหลัง
แล้วมันต้อง
ก็ลืมแปล
มือชาคอน
ไปช่วยไปช่วย ทำไมมึงถึงไม่ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้กับพวกกู
พอกูลงไปเช็คน่ะ
สองสามตัวเลยนะ
ไอ้บ้า
ลาก่อนถ้าหากว่ามีโอกาส
นั่น
ไอ้บอล
เราเกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกันใหม่อีกครั้งชะคอนข้างหลังมึง
เฮ้ยกูยิง สกิล
เท้าไล่เฮีย
เราปลอดภัยแล้วเหรอ
ไปต่อแล้ว สองรอบเลยเหรอ หน่วยกู้ภัยมาแล้ว
พี่มาแล้ว มีมี
โอ้โห
มี
ตรงนี้ก็น่าสนใจนะพี่
พี่เจอบ้านพี่ละ
ใช่ไหม
เพชรไงเป้าหมายของเราอะ
เราจะลุยกันที่นี่เนี่ยแหละ
ตรงนี้มีถ้ำอีกที่หนึ่งนะ
ด้วยความสูงระดับนี้ อาจจะเห็นอะไรรอบๆบ้างก็ได้เนี่ยเราจะไปลงเลวีที่นั่นกันเว้ย
มานี่ที่กูรู้สึกอยากมาเพราะว่าถ้ำนู้นเข้าไปเจอไม่มีอะไรกันใช่ไหมล่ะถ้ำนี้อาจจะมีเพชรใหญ่อยู่นะ
ใช้ได้เลยเนี่ย
แต่มืดเฮ้ยอ๋อไอสัตว์เอ้ยแมงมุมตกใจหมด
เราคงไม่มาเกิดในถ้ำหรอก
ด้วยด้วยกูไม่มีปืน
กูอยู่ในถ้ำทำไมกูได้ยินได้เสียงมึง
แต่ถ้ามันเกิดเท่านั้นแหละไอ้เชี่ยตายแล้วก็ต้องชุบกันอยู่ในเนี้ย
อย่างน้อยถ้ามันเกิดมาอย่างน้อยมันก็หายไปนะแล้วกูได้ยินเสียง Enderman
ก็ถ้าล้ม3คนอ่ะอีกคนหนึ่งจะต้องวิ่งจากเหมืองนู้นอะมาเหมืองนี้
วางเตียงเลย
ไว้นู้นหมด
เออเออเออ
แต่กูจะบอกว่า hardcore ตายแล้วไม่ฟื้นโอ๊ย
เฮ้ย ยาย
เฮ้ยชาคอน ไปกับพี่เกมดีกว่า
เอามาด้วยกันทิ้งกันเฉย
ก็ให้สร้างบ้านไงกูจะได้ไปคุ้มครองพี่เกมก็ถ้าพี่เกมโดนแล้วตายอ่ะเพชรก็หายหมดนะเว้ย
อย่าลืมไปต่อให้ตายแต่ของก็ยังอยู่เอาละได้เวลาของกูละ โอ้ยตกโอ้นี่มันทำเขียวนี่หว่า
โอ้บอสบอสช่วยด้วย help me help me
กูก็จะตายเหมือนกัน
กูไม่มีปืนกูไม่มีปืน
กูเหลือหนึ่งหัวใจซึ่งก่อนที่จะไม่ได้พูดกับมึงอีกแล้ว
บางทีที่ดีอาจจะมีเพชร ว้า ชิบหายละ
ใช่ชิบหายมากมึงอยู่ข้างล่างนี้เลย
โอ้ยมันจะซ้ำกูแล้ว
ไปยังไง
โอ้โห
กูจะลงไปกันยังไงเนี่ย
ลงไปเออกูจะตายกูตาย กูตาย
บอสบอสบอสไม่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 อย่าลงไปอย่าลงไป
โอ้ย
อยู่ตรงไหนกันอะขอพิกัด
อยู่ในนี้พี่แล้วผมไม่มีปืนเว้ย
ตอนนี้ น่าจะตายจริงแล้วแหละกูลงมา ประมาณนึง
กูลงไปช่วยไม่ได้เว้ยกูไม่ไหวเลยอ่ะกูไม่มีปืนมีแต่ดาบก็ต้องมีโล่ด้วยอ่ะแต่
มันไม่มีที่อะไรอยู่ตรงนี้แล้วนะเอาจริง มึงลงมาตอน1 วินาทีสุดท้ายนะ
ไอ้เหี้ย
กลายเป็นโกดเลยกูอ่ะปืนน่ะใช้ไอ้สัตว์
กูจะใช้ปืนชาคอนที่เหลือให้กูอย่างคุ้มค่าโอ้
รู้สึกว่าถ้าลงไปข้างล่างอีกจะเจอสิ่งที่มหัศจรรย์มากกว่านี้อีก
ใช่เหรอไม่ใช่กูตาย
ไปเจอกับถ้ำที่โคตรใหญ่โตแล้วทำไมตรงนี้มันมีท็อตวะไอ้แมทมึงลงมามึงจะเจอท็อตเฮลนะมันเกิดในถ้ำเฮลนะ
หายแล้ว
เราจะต้องรีบจบเกมนี้โดยไวที่สุด
ตายไปกี่คู่ละ
ตอนนี้คาได้สองคู่ป่ะพี่
สองละ
ก็อีกคู่เดียว
ไม่ครับให้มันครบ4คู่ไปเลยก็ถือว่าให้ครบคนไปเลยแต่ถ้ามีเวลา
เราทำให้ชาคอนที่ล่วงลับไปแล้ว
ไอ้แมทมันอยู่ตรงนี้ไอ้แมท
ตรงไหน
ใต้ตีนมึงเนี่ย
ชาคอนตอนนี้เช้ายัง
เช้าแล้วพี่
กูเจอเพชรแล้วตอนนี้มีห้าพี่มีห้าใช่ปะ
พี่มี11ขาดก้อนนึง
อ้าวก็ครบแล้วดิกลับเลย
โอ้ทุกคนกลับ บ้าน
โอ้อันนี้มันคือตอนเช้าหรือตอนคืน
เช้าแล้วไอ้เหี้ย
ฮีโร่เคป
นี่ไงพี่เกมอยู่ตรงนี้ละ
พี่จะทำสำเร็จแล้ว
ถ้าพี่ขุดตรงขึ้นไปทางนี้พี่จะเจอกับน้ำพี่พอพี่ขุดปุ๊บแล้วพี่ก็ขุดด้านขวาพี่ขุดขึ้นไปอีกนี่ไงเจอแล้วไปเลยพี่โอ้โห
มีป้ายไหม
รู้สึกไงบ้างพี่มีผีตามติดคอยบอกทาง
โอ้ ฟินสุดๆไปเลย
เอาพี่เอาไปคราฟเลยพี่แล้วเอามาใส่ให้ฮีโร่ไอ้เดี๋ยวแล้วป้ายอะ
อ่ะ
โอ้ โอ้ย
ฮะ
เฮ้ยอะไรอะ
จะคน เอาไปเรื่องชิบหายเลย
แต่เราจะใส่รองเท้า แอร์อะไรนะ
แอร์ไดมอนด์
แอร์ไดมอนด์
แอร์ไดมอนด์ด้วยกันวะ
เออ
เอาดอกไม้จากใจกูไป
หลับให้สบายนะเว้ย
โอ้ย
โอ้โหยิงปืนขึ้นฟ้าเอาล่ะทุกคนใส่รองเท้าแล้วใช่ไหม
โอ้
เออ
โอ้ย จะชาคอน
ในสุดก็ไปสบายสักที
เฮ้ย
มุมกล้องนี้แม่งอย่างเชี่ยเลย
อย่างนี้ต้องไว้อะไรให้หนักกว่าเดิมละ
เดี๋ยวไอ้สัตว์ดูจะทำอะไรอย่านะ
มี redstone ด้วย
อย่านะ
redstone ด้วย redstone redstone เฮ้ยเฮ้ยบทมึงยังไม่มีบทมึงยังไม่มีเดี๋ยวก่อน
โอเค
เอ้ย
เอาละผมจะวางแล้วนะถ้าผีชาคอนมีอยู่จริงแล้วก็มันจะระเบิดเอง <laughs> ต้องถอยมาจุดนี้จุดหนึ่งทีที่
โอ้โอ้
โอ้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆศักดิ์สิทธิ์จริงๆศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
โอ้ ย
กล้าดียังไงวะลบหลู่ขนาดนั้นเลยกูกลับมาเลย เอาล่ะและนั่นก็คือทั้งหมดของ mod นี้เว้ยแน่น้อนเป็น
โอ ย
mod ที่ใช้ได้เลย What the ไปแล้วไปแล้วโอ
มีแค่ โกเม เราขึ้นไป้ สงบสงบบนฟ้าดีกว่าเราขึ้นไปไต่สงบบนฟ้าดีกว่า
no ไอสัตว์กูบอกแล้วอย่าลบหลู่ที่นั่นแหละเว้ยจบสักทีไอสัตว์